ครับ ผมจะเข้าห้องน้ำนะครับ แต่มาเจอแบบนี้ก็ช็อกเหมือนกันนะครับ ผมแทบช็อกครับ ดูครับพี่น้องครับ เห็นแล้วแบบโอ้เสียวครับผมพี่น้องครับ ดูครับ อะไรอยู่ข้างบนครับ อยู่บนหลังคาครับผม <laughs> ผมจะเข้าห้องน้ำแต่ผมมาเจอแบบนี้ครับ เห็นแล้วมันตกใจครับ ดูครับลายเขียวพระอินทร์ครับ ใครเจอก็ขอให้โชคดีนะครับ ผม ได้โชคดีไปด้วยกันนะครับ ดูครับ โอ้ มันเป็นงูเขียวครับ แต่ไม่รู้เขียวอะไรเขียวพระอินทร์หรือเปล่าครับ ผมไม่อยากจะพูดเลยครับ ผมมาเจอแบบนี้ครับโอ้ เมื่อวานก็เจอเมื่อวันก่อนก็เจอตรงนี้ครับ เป็นงูสิงดงครับตรงนี้ตรงนี้ แต่วันนี้มาเจอไอ้ตัวนี้ครับนี่ เฮ้ยพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ดูครับ ยาวครับใหญ่เลย ต้องต้องไล่เขานี้ครับ ให้เขานี้ไป ให้เขานี้ ครับ ก็เอามาให้ชมกันแค่นี้แหละครับ ผม ได้เห็นถึงความน่ากลัวครับ ไม่รู้ว่ามีพิษหรือเปล่าครับเพราะถ้าเป็นงูเขียวหางไหม้จะมีพิษนะครับ แต่ไม่ไม่ได้สังเกตดูที่หางครับไม่รู้ไม่ได้ครับโคตรเลย เป็นยาวๆเลยนะครับ เปิดแฟลชให้ดูก็ได้ ว่ามันเต้นใส่ทำไงล่ะ นี่ว่าวันนี้นี่ ดูครับดู ดูมันอยู่ครับ ตัวโคตรใหญ่เลยครับ ใหญ่มากเลยนี่ครับนี่ใหญ่นะ ไม่ได้เล็กเลยครับเออ ดูครับเออ